เฮ้เฮ้สวัสดีครับ อยู่กับผม KO Channal วันนี้ผมไม่ใช่คนพากย์นะคะ เพราะว่าพี่สาวของผมพากย์ให้นะครับ เฮ้โอเค วันนี้เราก็พอสร้างบ้านไปแล้วบ้าง โอ้โห slow motion เลย โอเค เป็น วันนี้นะคะ อิงรับบทพากย์ให้น้องนะ เพราะว่า น้องปวดฟัน ก็เลยพากย์ไม่ค่อยไหว พูดไม่ค่อยได้ โอเค ก็สร้างไปบ้าง สร้างไปบ้างแล้วนะคะ ตังก็ไม่เยอะมากหรอก สังเกตดูดีๆนะ ตรงนี้นะคะเขาสร้างอะไรของเขาโอ้โหขาดทุนค่ะ <laughs> กระเด็นออกไป นี่คืออะไร เสียงเปลี่ยนไหมเอ่ย โอเค แต่ว่า ก็เราไปเดินดูบ้านหลังอื่นกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะได้มาเก็บบ้านของเรา ชั้นข้างล่างนะคะก็จะเป็นประมาณ นี้ 10,000 นะ นี้2,600ดูสิมีตุ่มด้วย กดตุ่มเร็ว ตุ่มแดงก็จะล็อกประตูเอาไว้นะคะ ก็เข้าไม่ได้นะ ตุ่มเขียวก็มันจะเป็นใสๆแล้วมันก็เข้าได้นะเนี่ย ออก โอเค แล้วก็จะไปเยี่ยมบ้านคนอื่นเขานิดนึง
มันมีบ้านคนอื่นอยู่อย่างนี้เขาไม่อยากมาอย่างนี้
แต่ไม่มีใครอยู่ในแมปนี้เลยนะ <laughs>
จริงเหรอว่ามีบ้านตัวอย่าง
มีบ้านตัวอย่างด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านตัวอย่างกัน ป่ะ บ้านตัวอย่างมันน่าจะอยู่ได้นะ แต่ครับอยู่ไม่ได้ นี่บนดาดฟ้าค่ะ ตอนนั้นอิงก็ขึ้นมาบนนี้นะ แล้วก็ตกลงข้างล่างค่ะด้วยความที่คือมันทำระเบียงเนี่ยมันชอบตกอย่างนี้ค่ะ คือมันทำระเบียงยังไงไม่รู้ โอเคค่ะ แล้วก็มาสร้างบ้านต่อเลยดีกว่าเนาะ วันนี้กี่นาที เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันกี่นาทีกำหนดประมาณ สัก5 นาทีนะคะ10 นาที 4 นาที
ประมาณ10 นาทีได้เพราะปกติก็สร้าง10 กว่านาที
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะ10 นาที 5 นาทีอะไรประมาณนี้ อันนี้คือ สิงโต เอ๊ะไม่ใช่ค่ะ
3
สิงค่ะ เป็นตัวสิงคล้ายๆแบบสิงโตอะไรประมาณนี้ ก็เก็บตังค์แล้วเราก็มีตังค์แค่20,000เอง เก็บเรื่อยๆ เครื่องก็จะบั๊กนะคะ ต้องสร้างของข้างบนให้หมดก่อนนะเราจะได้ไปสร้างของข้างล่าง สร้างไม่กี่บาทค่ะ ไม่แค่นั้นก็สร้างนั้นก่อน เราจะสร้างอันนี้ก่อน ก็ 2,500 ช่วยด้วยครับช่วยผมด้วยผมตายแล้วครับช่วยใครก็ได้ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วยครับช่วยผมทีผมติดโคลนครับเอ้ยไม่ใช่ครับติดไม้ครับ แล้วก็เมื่อกี้มันมีไวรัสเข้ามา ฆ่าตัวเองตายทันทีเลย ตอนนี้นะคะ เรามีตังประมาณ10,000แล้วเราก็ไปกดเงินซื้อตรงนั้นได้ตอนนี้ 9,000เองนั้นเอาไปเอา10,000ก่อน เราจะซื้อโอ้โหต้อง40,000เลย เอาเก็บตังค์ซื้อนั้นก่อนนะคะ เราจะโอ้ตังค์หมดไปซื้อ 9,000 ก่อน ซื้อ 9,000 ก่อน ดีหรือเปล่า ต้องวนๆซื้อเลยละกันตัดสินใจแล้ว พื้น โอเคค่ะเก็บตังค์ คลิปนี้อาจประมาณสัก10 นาทีนะเพราะว่า5 นาทีคง แป๊บเดียว เกมมันต้องนานๆหน่อย แหะสร้างจากล่างก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งสร้างชั้นบน ตัดสินใจดีแล้วนะคะเพราะว่าจะได้แบบ น่าจะมีประตูเนาะแต่มันไม่มีประตู เห็นไหม โล่งโจ้งมาก หรือเปล่า ข้างนอกมันน่าจะมีอะไรดีกว่านี้มันออกแนวสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะเนี่ย แต่เสียงแบบตังเนาะแต่อิงกำลังเขย่าตังอยู่ ได้แล้วค่ะ40,000เย้ มีที่สร้างอีกไหมข้างล่างเดี๋ยวเราไปดูกันสำรวจรอบๆเลยนะคะ มีอะไรอะขี้โคลนเหรอ <laughs> มันคืออะไรคะเพื่อนๆ ฟองสบู่เหรอ
โอ้ไม่ใช่ชีสอะ
มันคล้ายๆแบบหมอนไหม ปล่อยมันไปค่ะ เหมือนของเล่นเด็กเลย เก็บตังค์ก่อนค่ะ เสร็จแล้วไปข้างบนกันเลยไม่มีที่สร้างเลย ไปล่างก่อนไปล่างก่อนดีกว่า บนก่อน บนก่อนดีกว่า อีกค่ะ ตังค์ยังไม่หมดค่ะใช้อีกเลยค่ะ ต่อเลยค่ะ คือเราจะสร้างในห้องนี้ก่อนนะคะ แต่ตังค์ไม่พอซื้อค่ะ อย่าเพิ่งสร้างห้องเดียวก่อน ก็ซื้อตามที่มันขึ้นมาพอที่จะซื้อได้เนาะ ซื้ออันที่เราซื้อได้ดีกว่าไปเก็บตังค์ก่อนคือตังค์มันได้ตังค์เยอะมากแล้วก็เร็วมาก แบบว่าแป๊บเดียวก็40,000แล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านตรงภูเขากันเลยดีกว่า ที่มันเป็นรู เอาไหมเอาไว้ที่หลัง โอ้โหตังได้ต้อง90,000แล้วค่ะเพื่อนๆร้อยถึงแสนดีกว่าอ้าวเก็บไปซะแล้ว ถึงแสนแล้วค่ะเพื่อนๆเราจะไปสร้างชั้นบนก่อนดีกว่าไหม ไปสร้างชั้นบนก่อนอ้าว วัดนะคะ มาค่ะไม่เป็นไรสร้างชั้นล่างก็ได้ ตอนนี้ค่ะ โอเค ที่สร้างเยอะมากนะคะเราอาจจะสับสนมึนงงได้ ถ้าผ่านด่านแล้วมันจะเป็นยังไงเอ่ย นะคะออกไป ล็อกประตูด้วย มีด่านด้วยนะคะตรงนี้ได้ด่านเราก็จะล็อกประตูเอาไว้นะคะ ก็ขึ้นมาอีกแล้วเราต้องรอตังก่อนนะ ก็รอให้มันถึง สัก ประมาณ90,000เนอะ โอ้ตอนนี้ก็7 นาทีแล้วค่ะจะ10 นาทีแล้วต้องรีบแคสแล้ว พักต่อ เราค่อยมาทำต่อ เราจะสร้างข้างล่างก่อนดีกว่าเพราะของข้างบนที่เกียจสร้าง ต้องให้มันเป็นสเต็ปนะคะอันนี้90,000นะ มันเป็นแบบ โรงงานอะ แบบผลิตอะไรสักอย่างหนึ่งอะเห็นไหมเพื่อนเห็นไหม มันเปลี่ยนสีได้นะคะเพื่อนดู นี่นะคะนี่คือสีดำแล้วก็เปลี่ยนสีเป็นน้ำเงินอะไร ออก ปิดประตูด้วยนะคะเพื่อป้องกันเผื่อโจรจะมาขโมยของเราค่ะ ก็เสียตังค์อีกแล้วได้100,000แล้วก็จะไปสร้างข้างบนข้างล่างน่าจะครบแล้วเนาะ ไปสร้างห้องขวามือก่อน มีดาบโอ้โหสปริงด้วยค่ะที่ชอบที่สุดเลยนะก็คือสปริง คือมันชอบมีภาพมากวน หยิบสปริงกัน โอเคก็จะอยู่ในกระเป๋าทั้งหมดเลยเห็นไหม เอาสปริงลงมา เดี๋ยวขอเก็บของในกระเป๋าก่อนแล้วเอาสปริงลงมา สปริงเก็บไว้ในกระเป๋าเหรอ เรากระโดดนะคะเดี๋ยวจะกระโดดหน้าบ้าน แล้วก็กระโดดเลยค่ะอยากกระโดดให้ดู สูงมา สวัสดีค่ะ กระโดดให้ดูอีกนะคะอู้ เดี๋ยวต้องเตรียมตัวลาท่านผู้ชมแล้วนะเนี่ย ต้องเตรียมตัวแล้วจริงๆ เดี๋ยวต้องไปเก็บตังค์ไปสร้างชั้นบนก่อนนะคะรีบๆค่ะรีบๆรีบเร็วรีบเร็วข้างล่างน่าจะครบแล้วนะ อู้เร็วๆค่ะเราต้องรีบอย่างมากเลยนะคะเพราะว่าอยู่ไม่ทันนะ โอเคค่ะ ก็จะได้เจ้าตัวนี้นะคะมาใช้ในกระเป๋านะเห็นไหม เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเองก็จะ มาสวัสดีเพื่อนๆข้างล่างกันตรงน้องสิงห์เลย สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย แล้วพบกับช่อง KO Channal ได้ใหม่ ทางที่นี่เลย YouTube KO Channal อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย